สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการดูรูปหล่อกรมตำรวจหลวงพ่อโสธรนะครับ พิมพ์เล็กเนื้อทองคำนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมกันนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรูปหล่อกรมตำรวจหลวงพ่อโสธรนะครับ องค์ที่ผมจะให้ดูนี้เป็นพิมพ์เล็กเนื้อทองคำนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องบอกประวัติคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะครับ พระกิ่งพระพุทธโสธรรุ่น 80 ปีกรมตำรวจนะครับ จัดสร้างในปี 2538 นะครับพี่นี่นะครับ อันนี้จะมีกล่องและมีกลาสนะครับ ถ้าเป็นแบบอุปกรณ์ครบนะครับนี่นะ จะมีทั้งกล่องแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ จะมีเฉพาะเนื้อทองคำนะครับ ที่จะใส่กล่องกำมะหยี่แบบนี้นะครับ นี่นะ เป็นเอกลักษณ์ของท่านชัดเจนเลยนะครับ และก็จะมีใบกำกับทุกองค์นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับ โดยจำนวนการสร้างนะครับ เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนนะครับ มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับจำนวนการสร้างนะครับ พิมพ์เล็กองค์ที่ผมถืออยู่นี่นะครับ เป็นเนื้อทองคำพ่นทรายนะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่ประมาณ 10,000 องค์นะครับ หมายเลขจะอยู่นะครับที่ 10,001 จนถึงเลข 20,000 นะครับนี่นะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ขัดเงานะครับ จะอยู่ที่ number 1 จนถึง 10,000 นะครับจัดสร้างโดยนะครับคือพลตำรวจเอกพจน์บุญญาจินดานะครับ เป็นอธิบดีกรมตำรวจนะครับ น้ำหนักโดยประมาณนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ จะหนักอยู่ที่ประมาณ 1 บาทนะครับ บวกลบนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ประมาณ 22.8 กรัมนะครับ โดยประมาณนะครับ วิธีสังเกตนะครับ อย่างแรกนะครับ เวลาเราหยิบขึ้นมานะครับ สิ่งที่ผมดูนะครับ ให้เราดูนะครับ ธรรมชาตินะครับ พวกประกายนี่นะครับ ประกายทองคำนะครับ พวกนี้นะ ที่เป็นพ่นทรายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ที่เป็นพ่นทรายแบบนี้นะครับ ประกายพ่นทรายทองคำแบบนี้ นะครับ จะเป็นธรรมชาติมากนะครับ นี่นะครับ ให้ดูธรรมชาติการพ่นทรายนะครับ ผิวจะเป็นแบบพ่นทรายนะครับ พูดตรงๆนะ เป็นแบบพ่นทรายผิวจะระยิบระยับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ผิวจะระยิบระยับเลยนะครับ ผิวจะเป็นธรรมชาตินะครับ และองค์พระท่านจะมีความล่ำนะครับ นี่นะ มีความล่ำนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ธรรมชาติผิวพระนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาตินะครับ พระพ่นทราย ผิวท่านจะเป็นนะครับ เป็นเหมือนเม็ดทรายที่พ่นไปในตัวองค์พระนะครับ และผิวท่านจะ มีความระยิบระยับนะครับ นี่นะ เหมือนประกายเพชรนะครับ นี่นะ เวลาสะท้อนแสงนะครับ แล้วตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อโสธรนี่นะครับ จะต้องมีความลึกคมชัดนะครับ นี่นะ ส่วนนี้นะครับ จะมีความลึกคมชัดมากๆนะครับ นี่นะ ต้องไม่ตื้นนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงตานะครับ ตาโร่กรมตำรวจนะครับ ตรงนี้ก็มีความคมชัดนะครับ ตรงนี้นะ รายละเอียดส่วนนี้นะครับ จะต้องลึกไปและคม ไม่อูมขึ้นมานะครับ ไม่อูมนูนจนเวอร์กันไปนะ ต้องแบบคมๆแบบนี้นะครับ นี่นะ คมๆและไม่อูมจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่นะครับ นี่นะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ ก็ยังมีความคมชัดให้เห็นนะครับนี่นะ คมชัดนะครับประกายทรายพ่นทรายแบบนี้นะครับจำให้แม่นๆนะครับของเก๊ที่ผมเคยซื้อนะครับทั้งเนื้อพ่นทรายนะครับ จะไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนทีเดียวนะลักษณะการพ่นทรายของเก๊จะต่างกันนะให้จำแบบนี่นะครับจะเป็นเหมือนทรายละเอียดยิบนะครับเหมือนเราพ่นทรายเข้าไปในตัวองค์พระเลยนะครับนะจินตนาการตามนะและผิวท่านจะระยิบระยับนะครับนะครับจะมีเหมือนเกล็ดเงินสะท้อนแสงประมาณนี้ครับจะเป็นสะท้อนแสงระยิบระยับเนี่ยครับเหมือนประกายเพชรนะครับนี่นะครับจริงๆเป็นทรายนะอ่ะนะครับส่วนสำคัญในการดูนะครับส่วนนี้นะครับจุดจ่ายตังของผมนะจะอยู่นะครับ อยู่ตรงใต้ฐานนะครับใต้ฐานบริเวณนี้นะครับจะต้องลึกนะลึกและเป็นสันแบบนี้นะครับลึกและเป็นสันนะครับแล้วเส้นที่วิ่งนะครับวิ่งพาดตรงเนี้ยนะครับวิ่งพาดจนไปถึงสุดขอบนะครับต้องมีความคมนะนูนขึ้นมาคมจะไม่มีขาดแบบสะดุดนะครับไม่มีขาดจะสะดุดจะขึ้นเต็มเป็นแท่งยาวอย่างนี้เลยนะครับเต็มเป็นแท่งยาวเลย นี่นะครับ จะเป็นสันขึ้นคมๆเลยนะครับ แบบนี้นะ จะวิ่งไปจนสุดปลายนะครับ แล้วคำว่าประวัติศาสตร์ตำรวจนะครับตรงนี้นะประวัติศาสตร์ตำรวจนี่ต้องมีความอูมนะครับตัวหนังสือท่านจะนูนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่นะครับจำให้แม่นนะครับส่วนสำคัญอีกจุดนะไม่ใช่อีกจุดเลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นจุดโฟกัสที่ผมใช้ในการดูนะครับเป็น number นะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับตัว P เลข8เลข1เลข7นะครับพยายามส่องดูบ่อยๆนะครับดูบ่อยๆจำเลขให้แม่นๆนะครับบางทีเราไปเจอนะบางอันนะครับของเก๊นะ ของเก๊จะเป็นแบบเลขที่ใช้แบบ ปั๊มมาในตัวพระนะจะไม่ใช่ตอกนะต้องตอกแบบคมๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ เลขท่านจะสวยพวกนี้จะมีความคมชัดนะครับ การตอกต้องตอกลึกนะครับและเลขจะพิ้วนะครับเลขจะพิ้วเป็นเลขไทยนะครับ เลขจะพิ้วสวยคมลึกคมชัดมากๆนะครับนี่นะโอเคนะครับผม สำหรับเนื้อ ทองคำพ่นทรายพิมพ์เล็กนะครับราคากลางนะครับนะใครมีก็ผมยินดีรับเช่านะครับสวยผมรับเช่า 100,000 บวกลบนะใครมีนะครับเนื้อทองคำพิมพ์เล็กพ่นทรายนะครับต้องมีกล่องมีการ์ดด้วยนะครับคุณลูกค้าถ้ามีกล่องมีการ์ดนะครับจะได้ราคานะครับแต่ถ้าไม่มีกล่องไม่มีการ์ดแบบนี้นะครับราคาจะลดหลั่นลงมานะหลายหมื่นเลยนะครับ 2-3 หมื่นได้เลยนะถ้าไม่มีกล่องมีการ์ดนะครับอยู่ที่กล่องกับการ์ดนะครับถ้าอุปกรณ์ครบนะครับส่งมาได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่านะครับ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนดูรูปหล่อกรมตำรวจเนื้อทองคำพ่นทรายนะครับใครที่มีนะครับผมยินดีรับเช่านะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ